สวัสดีครับวรฤทธิ์ วันนี้อยู่กองหน้าได้หลายลูกเลย <laughs> ได้ยิงหลายลูกเลย <laughs> เป็นไงบ้างครับวันนี้ดูเหมือน เล่นได้ดีแต่ว่าก็ยังจบไม่ได้
อ๋อก็ มันเป็นจังหวะครับจังหวะนักฟุตบอลแล้วก็ มันจบยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับ
ยังไม่ชัวร์เนาะแล้วก็เราก็ต้องไปฝึกหนักกว่าเดิม
ใช่ครับ
เรื่องการยิงเนาะ
ครับ
เห็นพักหลังๆนี่เดินแล้วหมดแรงหรือว่ายังไงครับ
มันล้าครับมันพักแค่วันเดียวครับ
ล้าเนาะ เอาพักกันวันเดียว ก็ยังต้อง เก็บเอาแรงต่อ
ครับผม
มี อาทิตย์หน้าจะเจอบุรีรัมย์
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็ยังคงได้ลงต่อแหละเนาะ
ใช่ครับ
ก็ ไปเยือนใช่ไหม
เตะในบ้านครับ
เอาเตะในบ้านอ๋อโอเคก็ ขอให้ยิงได้ต่อ
ครับผม
ยิงได้เยอะๆ
ครับ
<laughs> ก็ยังเหลือลูกกระชากลูกยิงของวอลลิสนะครับแล้วก็วอลลิสเองก็ ทำเกมได้ดี มีส่วนที่โค้ชเน้นย้ำตรงไหนให้กับเราบ้าง
ก็ ไอ การจบสกอร์เนี่ยนะครับ
การจบสกอร์
ให้ ครั้งเดียวก็ให้มันเข้าไปเลยครับไม่ต้องมี 2-3ครั้งครับ
ให้มันเข้าไปเลย ครับก็ยังมีหลายจังหวะบ้าง
ครับ จังหวะหลุดเดี่ยวมันก็ยิงยังไม่เข้าบ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็ โอเคครับก็นัดหน้าขอให้สู้ๆแล้วก็ยิงได้เยอะๆ
ครับผม
โอเคครับกลับมาฟิตมาใหม่ขอบคุณมากครับวรฤทธิ์ครับ